เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนบรรยากาศดีท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ ทำเลดีด้วยตัวบ้านก็สวย มีระเบียงไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวครับ บ้านยกพื้นกำลังสวยเลย แปลงนี้ มีเนื้อที่ทั้งหมดถึง สี่ ไร่นะครับ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบเอ็ด ตารางวา บ้านพร้อมสวนสวยๆครับบรรยากาศดีๆ ตัวบ้านสวยๆตามนี้ด้วย ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับ มีบ้านสวนให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แปลงนี้อยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ใกล้แหล่งความเจริญครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อยู่ในอำเภอเมืองนะครับ แปลงนี้วิวดี ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห้องครัวใหญ่กว้างขวาง เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานมีให้ครบ ระเบียงด้านหน้าครับไปนั่งเล่นรับลมชมวิว ถนนคอนกรีตนะครับ ถนนดีเดินทางสะดวก ไม่แออัดไม่วุ่นวาย เปิดราคามาที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ บ้านสวยๆ พร้อมกับที่ดินหนึ่งไร่ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่หนึ่งไร่นะครับ สี่ไร่หนึ่งงานครับ เก้าสิบเอ็ด ตารางวา ราคาคุ้มๆ พื้นที่เยอะๆครับ บรรยากาศฟินตามนี้เลย มีสระน้ำให้ด้วย ท่านใดสนใจสายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ